สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับรายการ Super Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง Custom ROM เอ้ย ไม่ใช่ลง Custom ROM ลง ROM นะครับของเจ้าDTAC joey jume 4.0 นะครับ แต่ว่า ROM เนี่ย มันจะใช้ได้เฉพาะรุ่น Clockwork Mod ก็ด้วย ข้อเสียของการไปลงผิดรุ่นก็คือเครื่องพังนะครับ ก็ขอเตือนไว้ด้วยนะ ก็ไปกันเลย ก่อนอื่นก็ คุณต้องไปลง เดี๋ยวผมปิดเครื่องให้ดูก่อนไปลงอะไรก่อนนะครับ ไปลง Clockwork Mod นะครับ แต่ในที่นี้ของผม ผมทำไม่เป็นแล้วนะครับ ผมลืม ขออภัยกันด้วย เดี๋ยวถ้าผมจำได้เมื่อไหร่ ผมจะมาสอนทำอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูก่อนว่าไอ้เจ้า Clockwork Mod เนี่ยมันเป็นยังไง ไปกันเลย ก็กดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Up Value นะครับ ไว้ 5 วิ แล้วก็กด Power อีก 5 วิ โอเค มันมาแล้วนะครับ ก็กดค้างไว้นั่นแหละจนกว่ามันจะเข้าหน้า Clockwork Mod นี่เข้ามาแล้ว จะเป็น Monster Dew นะครับ นี่ มันจะอยู่อันที่ 2 นะครับ มันจะเขียนว่า Intel ZIP from SD card นะครับ ก็เข้าอันที่ 2 นะครับ แต่ไปโหลด ROM กันก่อนนะครับ รีบูตไปก่อน นี่กำลังบูตเครื่อง ตัวโลโก้ก็จะเปลี่ยนหมดแล้วครับ ทุกอย่างเปลี่ยน แต่ ROM บางตัวนะครับ ของไอ้เจ้าเนี้ย ROM S5 เนี่ย มันจะเล่น Cookie Run แล้วกระตุก ไม่ก็หลุดออก Jelly L เล่นไม่ได้เลย Cookie Run นะครับ เกมอื่นยังเล่นได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก มาแล้วนะครับว่าไงชาวร็อก เข้าไปเลย ก็รอสักครู่นะครับ ก็นี่ครับ เข้าไปใน Facebook เข้าสิ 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 อ๋อ ลืม มันกำลังเตรียมการ SD card นะครับ ไอตัวเนี้ยตอนนี้ทาง YouTube ยังไม่มีใครอัพลงเลยนะครับ คือว่ายังไม่มีใครคิดรนได้ แต่กลุ่มของผม พี่เขาเก่งมากนะครับ ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆ เย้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  เขาเป็นคน port ROM นะครับ แอดมินของกลุ่มนี้ port ROM port อะไรทั้งหมดก็เก่งมากๆเลยนะครับ ทีเด็ดทีตั้มนะครับ ก็เข้าไปเลย เข้าที่การค้นหานะครับ อุ้ยใครนั่นมา stop แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ก็เข้าไปที่รูปค้นหานะครับ ก็เขียนว่า นะครับ เขียนว่า Z T เอ๊ะตกลงไหม เขียน Z เป็น B ซะงั้น Z T Y ก็ T E ตั้งกล้องเบย Z T E วรรค B เฮ้ย V นะครับ 769 ก็คือชื่อรุ่นของเราครับ แล้วก็ M นี่กลุ่มแรกเลย มีกลุ่มเดียวเลยครับของประเทศไทยตอนนี้ มีอยู่กลุ่มเดียวจริงๆ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็ กดเข้าไป เป็นกลุ่มลับนะครับ ก็ กดเข้ากลุ่มไม่เรียบร้อย ขอพี่เขา เครดิตพี่คนนี้นะครับ ทีตั้มนะครับ ก็ไปโหลด ROM กันเลย ลืมบอก ต้องโหลดตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องเข้าไปที่ เอ้า พ้น อยู่หน้าแรกนี่ ลืม เข้าที่ Play Store ค้นหา เขียนว่า M M นี่ E G A นะครับ ก็ค้นหาไป แล้วก็ตัวแรก ติดตั้งไปนะครับ ยอมรับ โอเค เดี๋ยวข้างหน้าผมจะมาสอนโกง อะไรดีเอ่ย สอนโกงเกมแล้วกัน เป็น อะไรเดี๋ยว Star Wars Freak นะครับ สอนโกง Star Wars Freak ดีกว่า เปิดเข้าไปเลย ก็พวกคุณก็สร้างบัญชีใหม่นะครับ แต่ผม สมัครไว้แล้ว ก็ขอ ครับ แล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้นะ ล็อกอินเสร็จแล้วก็จะมาอยู่หน้านี้ นี่ครับ mod เอ้ย ROM นะครับ ROM ของเจ้านี่ ก็เข้าไปใน Facebook ใหม่นะครับ เข้าไป ROM เดิมๆก็สวยนะครับ แต่ผมไม่ชอบ โอเค ก็เข้าไปใน โพสต์ปักหมุดนะครับ ของกลุ่มนี้ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ ROM ต่างๆ สามารถแฟลชกับคอมได้ด้วยนะครับ เขาจะมีไว้ให้หมดเลย นี่ Clockwork Mod นะครับ ก็ถามเขาเองนะครับว่าลงยังไง ลงเรื่อยๆ นี่ครับ ROM ZTE iOS Samsung Galaxy S5 โหมด KitKat Mac Kit Code นะครับ ก็ลง Jelly L ไปนะครับ กดเข้าไปที่ Jelly L รอสักครู่นะครับ ไม่โหลดเลยวะ กดเข้ามาเสร็จแล้วครับ แต่ผมนำเข้าไว้ในนี้แล้ว สะดวกยิ่งขึ้น ก็นี่ครับ Jelly L มันจะเป็นแบบนี้ กดเข้าไปเลือกครับ ผมไว้หน้าหลักเลย บันทึกไปอย่างนี้ แล้วก็รอไปนะครับ เดี๋ยวผมคัดแล้วกันนะครับ เพื่อความสะดวก นะครับ ตอนนี้ก็ได้ 157 แล้วนะครับ ไฟล์มัน ก็เท่ากับ กี่เปอร์เซ็นต์วะ มันไม่บอกเปอร์เซ็นต์นะครับ กินกันไหมครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของคุณนะครับ เราจะตัดกันเลย ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับไฟล์ ก็ไปดูไฟล์กันเลย อยู่ล่างสุดนะครับ นี่ Jelly L .zip ก็ ปิดเครื่องไปนะครับ ได้เล่นนะครับ ก็เริ่มกันเลยกดเข้าไป หน้า Recorder Mode นะครับ สอนแบบเด็กๆก็เงี้ย ผู้ใหญ่จะสอนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็หลังแรกต้อง backup ก่อนนะครับ ลงมาอันที่ 4 ก็คือ backup and restore นะครับ ก็เข้าไป เข้าที่ backup นะครับ ก็รอไปนะครับ ก็ต้อง ครับ ก็ต้องคัดหนึ่งแล้วนะครับ นานๆชัวร์ ครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับที่ ต้อง แบบว่า จำเป็นสุดๆนะครับ ห้ามให้เครื่องดับเด็ดขาดนะครับ ย้ำนะครับ ห้ามให้เครื่องดับ แบตอย่างน้อยต้อง 60-70% นะครับ หรือไม่ก็เต็ม100เลยก็ยังดีนะครับ หรือไม่ก็ท่านก็เสียบตั้งไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็คัดอีกครับ อุ้ยโคตรนานเลยครับ 10 นาทีได้แล้วเนี่ย โอ้ เสร็จสักทีนะครับ ผ่านไป 30 นาที มันจะขึ้นว่า backup complete นะครับ ก็ มาตรงนี้เลย วิจาอันที่3ครับ วิจาต้า delete นะครับ ก็ yes ไปนะครับ มัน delete ไป โอเค ก็ เข้าอันที่2ครับ ก็คือ install ZIP from SD card นะครับ ก็เข้าไป แล้วก็กดที่อันแรกเลย ลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็น jelly L นะครับ ก็เข้าไป แล้วก็ Intel install นะครับ นานมากๆ ผมหงุดหงิดเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ ขั้นตอนการลงนะครับ นี่ welcome ก็ next ไป next ไป next ไป ก็รอไปอีกนะครับ อันนี้แป๊บเดียวครับ ไม่นาน ไม่ต้องคัดก็ได้นะครับ แต่ backup เมื่อกี้โคตรนานเลย รอสักครู่นะครับ ก็ เครดิตทีมนี้ก็คือ ของคุณ BHP นะครับ ต้องขอบคุณเขาด้วยจริงๆ ก็รออย่างเดียวแล้วครับ เอาหมอนมาตั้งสักหน่อย ผมยังเด็กอยู่เลยนะ เพิ่งจะ14 รอสักแป๊บนะครับ ก็มันจะขึ้นว่า 20% ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ 20% แล้วนะครับ ก็รออีกสักครู่ ที่เด็กสอนตอนนี้นะครับ ในโรงเรียนผมเนี่ย ก็มีแต่ผมคนเดียวนะครับ ที่ลง ROM เป็นตอนเนี้ย ไม่ใช่ในโรงเรียนในห้องผมนะครับ ก็โอเค มันเริ่มจะบูตมาแล้วนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ New Green New หน้าจอก็สีนี้เจ้าตัวจุยจามก็ถือว่าสวยนะครับ แต่ นี่ครับ แต่ตรงนี้เขาทำในตำแหน่งเดียวกับ iPhone ตรงนี้ก็ด้วยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เน็กไป แล้วก็นี่ครับ กดไปเลย เสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะขึ้นมาให้รีเครื่องนะครับ ก็ กดกลับไปนะครับ แล้วก็รีบูตนะครับ ก็จะมาท่องนะโม3จบกันนะครับว่าจะได้ไหม นะโม3จบ โอเค เสร็จแล้วครับ ก็รอไปนะครับ ก็อยู่ที่ดวงของคุณแล้วล่ะ ว่าจะติดไหม แต่ส่วนมากจะติดนะครับ ติดแล้ว นะครับ สัญลักษณ์ของ Google ก็คือ Google Chrome 3 สี เอ้ย 4 สีนะครับ แดง น้ำเงิน เขียว เหลืองนะครับ โอ้โห แม่สี รอสักครู่นะครับ การเปิดเครื่องของเขาเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปเลย มันจะแบบบูตโลโก้ เปลี่ยนการ เปลี่ยนโทรศัพท์ เปลี่ยนทุกอย่างครับ ไอคอน ระบบ Android ก็ Lollipop นะครับ แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นเป็น Android L นะครับ Lollipop นี่เป็น Android ระบบใหม่นะครับ 5.0 นะครับ ตอนนี้ยังมีแต่ในเครื่อง Nui X อยู่อีกนะครับ Nui X 4ก็รอสักครู่ครับ ดูไปพลาง กี่นาทีแล้วเนี่ย1 นาทีแล้วนะครับการบูต ผ่านไป1 นาที โอเคพอมันสั่นนะครับก็แสดงว่าติดแล้วนะครับ การท่องนะโม3จบของผมก็เป็นอันเสร็จสิ้น ที่ต้องไปว่านะโม3จบนะครับ เกลียนนี่ครับมันจะขึ้นว่า Android ฟลุปหายไปมาแล้วโอ้ซิมาคนดี กดไปนะครับก็ โอเคไปซูมดิ ก็โอเคไปนะครับ นี่จะเห็นได้ชัดว่า ขึ้นเลยหนักหนาวะ แถบสถานะเขาจะเปลี่ยนนะครับ แถบสถานะเปลี่ยน อะไรเปลี่ยนอีกมั่งนี่ไอคอนเปลี่ยน ก็ ไปดูโทรศัพท์กันนะครับว่าจะเปลี่ยนเปล่า โทรศัพท์ก็เปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปตั้งค่าก่อนเลยนี่ครับ setting ไปกดตรงนี้เนี่ย setting เดี๋ยวไปแสงกันนะครับ display เพราะเดี๋ยวกล้องผมกากๆครับใช้กล้องน้องถ่าย โอเคเห็นแล้ว นี่นะครับ ก็ จะไป ทำอะไรก่อนดีเอ่ย ไปเปลี่ยนภาษาก่อนดีกว่า นี่อันนี้คือเปลี่ยนภาษาก็ครับ Launcher and Import นะครับ Import กดที่ Launcher อันนี้ไม่ใช่นะ Launcher ก็ลงไว้ล่างสุดนะครับก็นี่ครับไทยกดเข้าไป เสร็จแล้วได้ภาษาไทยมา ไปดูระบบของตัวเครื่อง ครั้งนี้ผมรีวิว ROM S5 ไปใช่ไหมครับ มาจากกลุ่มนี้เหมือนกันครับ นี่ ROM Mobile ROM สถานะ หมายเลขรุ่นนี้ครับ Nui X ก็จะมีอยู่ในเครื่องนี้เฉพาะนะครับ มันเปลี่ยนชื่อโทรศัพท์ให้ด้วยนะครับนี่ Android ตรงนี้เป็นแบบ KitKat นะครับ นี่ตรงนี้จะเปลี่ยนไปเป็นพัดนะครับ สนุกอะเล่นอะสนุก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 เอ้ยบาย นะครับก็เบื้องต้นนะครับก็มีแค่นี้ แถบสถานะเปลี่ยนโอเค แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมล่ะ คราวนี้นะครับ ต้องรูทเครื่องด้วยนะครับไม่รูทหมดสิทธิ์นะครับเพราะว่าการพอร์ต แต่ว่ามันมีหลายวิธีนะ ไม่ต้องรูทก็ได้ แล้วก็เพื่อนผมถามว่าทำไมต้องลง custom ROM ด้วย แล้วไม่ใช่ custom ROM Clockwork Mod นะครับทำไมต้องลงด้วย เหตุผลก็คือมันทำให้ลง ROM ได้ครับ ก็ไปหน้า Restore Recover ก่อนนะครับก็ตกลงไปนี่คือวิธีการเปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เมื่อกี้ผมกด remove แล้วก็แบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ 18 นาทีนะครับ ก็ delete ไปก่อนนะครับ ถ้าจะเป็นเหมือนเดิม delete ไปเลย เอาคำแล้วงวย ก็ delete ไปนะครับ แล้วอยากจะเปลี่ยนเหมือนเดิมล่ะ ก็นี่ครับ อันเกือบสุดท้ายนะครับ มัน install นะครับ เอา data อ๋อ คนที่ครับที่ก็เข้าไปอันเดิมนะครับ ขอโทษด้วย เลือกอันที่สองครับ โอเคก็ วันนี้วันที่ เท่าไหร่วะ 28เอ้าทำไมเป็นเดือน 11 วะ 2014 เดือน 12 วันที่ 5 15 วันนี้วันที่ 28 ใช่ปะ เออ อันนี้แหละ yes yes restore นะครับ กดไป มันก็กำลังจะรีมาให้เราเหมือนเดิมนะครับ ไอตัวเดิมเมื่อกี้ ก่อนที่จะลงนะครับ ก็รอไปนะครับ จนมันขึ้นว่า restore complete นะครับ 19 นาทีแล้ว ทำไมไม่เดินอ่ะ ทำไมไม่เดินล่ะเฮ้ย Android ตายเปล่าวะ คัดไปก่อนนะครับ one two three cut ครับ เขาก็เริ่มเดินแล้วนะครับ ก็จะขึ้นไปเรื่อยที่ backup เมื่อกี้ครับ มันจะขึ้นเป็นเมนูมาเรื่อยๆนะครับ ก็ โอเค ยี่ restore ไปเสร็จแล้วครับ ก็บูตเครื่องขึ้นมาใหม่ นะโมสามจบ โอเค สำเร็จนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ วันนี้ต้องลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ วันหน้าค่อยมาสอนลง Clockwork Mod ใหม่ครับ สวัสดีครับ